ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้จะเป็นแขนเสื้อเชิ้ตนะคะ เราจะมีหลายรูปแบบ วันนี้เราจะสร้างให้ดู2แบบค่ะ เราจะมาประยุกต์ใส่ได้ค่ะ เป็นเสื้อเชิ้ตไหล่หล่นค่ะ ก็ใส่ได้ค่ะ เป็นเสื้อเชิ้ตแบบผู้ชายค่ะ เราจะมาดูกันเลยค่ะ วิธีการสร้างนะคะ เราจะลงจากริมกระดาษ6เซนค่ะ6เซน เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรง แล้วเราก็จะตีตรงเส้นกลางค่ะ เส้นกลางเราตีตรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนสั้นก่อนนะคะ ค่ะ การหาแขนค่ะ เราจะหาต้นแขนของลูกค้ามานะคะ ต้นแขน21ค่ะ เราบวกหลวม11เซนค่ะ ต้นแขนเราบวกหลวม11เซน เราบวกเลยค่ะ ตรงนี้8ได้38 38หาร2ค่ะ ก็ได้19 19 19 เรามาหาร2อีกรอบนึงค่ะ หาร2ได้เท่ากับ 9.5 ค่ะ ค่ะ เราจะมาได้คือ 9.5 เราจะแบ่งช่วงนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ที่จะเป็นข้างๆค่ะ 9ครึ่ง ตีตรงค่ะ 9ครึ่งค่ะ ตีตรงเลยค่ะ จุดนี้นะคะ เราจะขึ้นหัวแขนอยู่ในเกณฑ์ประมาณ4เซนค่ะ4เซน ช่วงจุดนี้ก็เราก็เอาตรงจุดนี้นะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ ที่เราหาได้9ครึ่งค่ะมาตรงจุดนี้9ครึ่ง เราตีเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาแบ่งกันนะคะ ชิ้นหลัง ตรงนี้ส่วนชิ้นหลังนะคะ ลง1เซน ชิ้นหน้าตรงจุดนี้นะคะ ตัวแรกเราจะแบ่ง3ส่วนนะคะ แบ่ง3ถ้าเป็นแขนธรรมดาเราจะแบ่ง3แต่ตรงจุดนี้ถ้าเป็นแขนเชิ้ตเราประยุกต์ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ลง1เซน ท้องแขนลงเซนครึ่งเซนเศษ1/2ค่ะ เราจะตีเลยนะคะ เราตีชิ้นหลังตีมาตรงจุดหัวแขน ตรงนี้ตีมาที่1เซน ตรงนี้ตีมาที่เซนครึ่ง ค่ะ พอได้แล้วเราก็แบ่งเลยนะคะหัวแขนชิ้นหน้า 10ครึ่งเราก็ได้ 5.2 เราขึ้นเซนครึ่งค่ะ ชิ้นหลัง เราแบ่งเราขึ้น1เซนแบ่งครึ่งก็ขึ้น1เซนนะคะ ชิ้นหน้าท้องแขนชิ้นหน้า แบ่ง3ส่วนค่ะ เราลงเซนครึ่ง ชิ้นหลังเราแบ่ง3เหมือนกันค่ะ เราลง1เซน ค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราวาดนะคะ เราวาดหัวแขนได้เลย นี่ค่ะนี่เราวาดท้องแขนชิ้นหลัง ค่ะ นี่ท้องแขนชิ้นหน้า เราจะดูความยาวค่ะความยาวตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ24 เซนค่ะเราตีตรงเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแขนสั้นค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราจะมาพับค่ะ พับตรงจุดนี้นะคะเส้นที่เราขีด แล้วเราก็จะกลิ้งค่ะ กลิ้งท้องแขนชิ้นหน้าออกมา แล้วชิ้นหลังเราพับตรงจุดนี้ค่ะเส้นรอยขีดที่เราทำ แล้วเราก็กลิ้งค่ะ กลิ้งท้องแขนชิ้นหลัง ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมาวาดหัวแขนกันเลยค่ะตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้เราตีตรงนะคะที่เราได้ ปลายแขนถ้าเราไม่ได้วัดมานะคะเราจะเข้า2 เซน ข้างละ2 เซนชิ้นหน้าก็2 เซนค่ะ ชิ้นหลังก็เข้า2 เซน ค่ะนี่เราได้แล้วค่ะนี่คือการสร้าง แขนเชิ้ตนะคะนี่แขนเชิ้ต แขนเชิ้ตค่ะนี่แบบแขนสั้นนะคะนี่คือเราก็จะใส่เป็นเสื้อปกเชิ้ตได้ค่ะ ค่ะนี่คือแขนแรกค่ะ เราได้แล้วค่ะเราจะมาดูแขนสองกันต่อนะคะคือตัวนี้จะเป็นแขนเชิ้ตอีกอย่างคือตัวนี้แขนเชิ้ตลายตกค่ะเราจะมาสร้างหัวแขนเหมือนกันค่ะ หัวแขนลง6 เซนเหมือนกันนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรง ค่ะเราจะมาพับเส้นกลางค่ะตัวนี้ เราหากระดาษมาค่ะเราพับเส้นกลางเลย เราจะมาดูกันนะคะตัวนี้รักแร้เราได้รักแร้มาแล้วค่ะรักแร้ตัวนี้52ที่เราสร้างในแพทเทิร์นแล้วนะคะ52เราจะลบ5 เซนค่ะเราก็เท่ากับ47ค่ะ47แล้วเรามาหาร2ค่ะก็เท่ากับ 23.25 ค่ะเราวัดเลยค่ะจากหัวแขนตรงเนี้ย เราจะลงเลยค่ะตรงนี้เราให้ได้เกณฑ์นะคะเกณฑ์ตีตรงมาเลยค่ะ23 ครึ่งเราตีมานี่เลยค่ะหาเกณฑ์มาตรงจุดนี้ ค่ะพอเราได้แล้วตรงนี้เราตีตรงเลยค่ะ 23.25 เราตีตรงมา ค่ะตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะคะจะเป็นแขนยาว เราตีตรงค่ะ เราจะแบ่งหัวแขนเป็น4ส่วนค่ะ ได้11 ครึ่ง นี่ค่ะเราแบ่งเป็น4ส่วน เราตีเลยค่ะ ชิ้น แรกนะคะส่วนแรกเราจะขึ้น1เซน แล้วเราจะตีตรงจุดสุดท้ายเนี่ยค่ะลง1เซนค่ะเราวาดเลยค่ะเราจะวาดช่วงรักแร้นี่มาเลยค่ะการตีรักแร้ วาดโค้งมาตรงจุดนี้ก่อน พอเราวาดโค้งมานะคะวาดโค้งมาแล้วเราก็ตีแอนนะคะแอนโค้งมาตรงจุดข้างหน้านี่ ค่ะเราได้แล้วพอเราได้แล้วนะคะชิ้นหลังเราจะตีโด่งขึ้นครึ่งเซนค่ะเราจะตีตลอดแนวเลยครึ่งเซน ค่ะเราตีค่ะ ชิ้นหลังเราโค้งค่ะครึ่งเซนแล้วก็ลงมาตรงจุดข้างล่างนี่เลยค่ะตรงจุดนี้เลยนี่ชิ้นหลังนะคะเส้นชิ้นหลังคือความยาวตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะคะเราจะตั้งเป็นแขนเชิ้ต ความยาวตัวนี้เราได้40เซนค่ะ40เซนเราตีตรงเลยค่ะ ปลายแขนตัวนี้นะคะอยู่ในเกณฑ์เราวัดของลูกค้ามาได้เท่าไหร่แล้วเราจะบวกหลวมอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5เซนค่ะ เราก็ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณถ้าข้อมือ16เซนนะคะ16เราก็บวกอีก5เซนค่ะบวกหลวม5เซนก็เป็น16ก็เป็นเท่ากับ21ค่ะเราหาเลยค่ะ21เซน ค่ะ21ก็ได้ข้างละ10ครึ่งค่ะ10ครึ่งค่ะเราตีเลยค่ะเรา10ครึ่งเราตีแล้วเราจะมาบวกหลวมเกล็ดค่ะเกล็ดเราจะทำปลายเกล็ดประมาณเกล็ดละ2เซนครึ่งเราก็เพิ่มไปอีก5เซน2เซนครึ่ง2เกล็ดก็เป็น5เซนนะคะค่ะเราตีตรงเลยค่ะตีตรงจุดนี้ เราตีได้แล้วค่ะพอได้แล้วเราจะกลิ้งไปอีกแถบหนึ่งนะคะ เราจะกลิ้งไปเป็นของชิ้นส่วนชิ้นหลัง กลิ้งเลยค่ะ นี่คือเส้นชิ้นหลังนะคะที่เราจะกลิ้งออกตัวจุดนี้ไปอยู่ชิ้นหลังเพราะเราพับกึ่งกลางแขนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้ว เราก็จะมาวาดเลยค่ะที่เราวาด ชิ้นหลังที่เราทำเรากลิ้งออกไป นี่ค่ะส่วนที่เราวาด ที่ท้องแขน นี่แขนที่เรากลิ้งออกมา นี่คือจุดกึ่งกลางแขนนะคะเราตีตรงไว้เราคือมาร์กเอาไว้นะคะการทำเจาะค่ะเราจะเจาะเป็นคล้ายๆโปโลตรงเป็นแขนยาวค่ะเราจะเข้ามาตรงจุดนี้นะคะเข้ามา10 ถึง 12 เซนเราเข้ามาเลยค่ะ10 เซนได้ค่ะ10 เซน เราตีตรงเลยนะคะตรงนี้จะเป็นเส้นเจาะค่ะ ที่เจาะเราอยู่ในเกณฑ์ประมาณ10 12 เซนนะคะลงมา2 เซน ช่วงเจาะใหญ่เศษ2 เซนค่ะ เราจะเจาะตรงจุดนี้นะคะเจาะนี้เลยเราจะเย็บผ่าตรงจุดกลางนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะตีขึ้นเป็นอินทนูขึ้นไปนะคะ เราจะเย็บตรงจุดนี้เลยค่ะแล้วเราเจาะตรงจุดนี้ค่ะเราจะดูเกล็ดนะคะเกล็ดห่าง2 เซนตรงนี้ห่าง2 เซน ค่ะจะเป็นจีบแรกค่ะจีบที่เราบวก ข้างละ2 เกล็ดเกล็ดละ2 เซนครึ่ง นี่ค่ะเราทำเราตีตรงเลยค่ะ เกล็ดใหญ่ 2.5 เป็นจีบค่ะเป็นจีบ แล้วการห่างนะคะการห่าง2 เซน แล้วเราตีตรงเลยค่ะ ตีตรง จีบใหญ่2 เซนครึ่ง เราตีตรงเลยค่ะ 2.5 ค่ะนี่คือการทำที่เราทำนะคะคือเป็นเสื้อแขนเชิ้ตค่ะตรงนี้ค่ะเราจะจับ เราจะจับเลยนะคะตรงนี้ ค่ะเราจับตรงจุดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปลายแขนปลายแขนที่เราตีค่ะปลายแขนจุดนี้คือปลายแขนเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5 เซน เราก็ตีเลยค่ะขอบแขนค่ะ5 เซนเราตีตรงเลยค่ะขอบแขน5 เซน ค่ะนี่เราจะได้ค่ะขอบแขน5 เซน นี่ค่ะ นี่คือแขนยาวนะคะเป็นเสื้อแขนยาวแขนเชิ้ตค่ะ เราทำสำเร็จแล้วค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะนี่คือแขนเชิ้ตแขนยาว ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะนี่ค่ะคือแขนเชิ้ต นี่คือแขนเชิ้ตแขนสั้น นี่คือแขนสั้นค่ะ ตัวนี้ค่ะคือแขนสั้น ค่ะติดตามกันได้เลยนะคะ